สวัสดีท่านผู้ชม ไม่ เว้นจะเป็นพี่หรือว่าจะเป็นน้องนะครับ ผมก็จะอายุ7 ขวบ ครับ7 ขวบนั้นแล้ว แล้วผมก็จะมาสอนทำเครื่องบินกระดาษที่ร่อน บอกว่านานอยู่นะครับนานนะ ก็คือ ลำนี้นะครับ ลำนี้ นี่ครับ เก็บทั้งรายละเอียดนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันทำไงไป ลุยกันเลยชิดะไป อันที่หนึ่งครับ พับ ประมาณนี้ นะครับผม นะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ เอาใหม่ พับใหม่พับใหม่ไม่เท่า นี่ครับดูจากด้านขวา ดูจากด้านซ้ายว่าตรงหรือยังครับถ้าไม่ตรงก็ปรับใหม่ประมาณแบบนี้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยว เราเลาะไปดูด้าน ซ้ายนะครับผม แล้วไปต่อนะครับ แล้ว อันนี้ผมก็จะมา แสงมันจ้าตานะครับ ก็เลยเลือกแสงแบบนี้ครับ ก็พับธรรมดาเลยนะครับ พับแบบว่าธรรมดาธรรมดา แล้วก็เอาอันนี้ลงนะครับให้อันนี้มันถึงอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนกับพับแบบนี้ครับ นี้พับแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ พับแบบนี้ครับ แล้วก็ แบบนี้ครับ แล้วมันจะเห็นรอยแบบนี้ใช่ไหมครับ พับอีกนะครับ พับให้มันเท่ารอยครับ แล้วก็ ไปแบบนี้ครับ นี่ครับ ไม่ใช่ ให้มันเท่าประมาณนี้สิ ก็ค่อยพับประมาณนี้ นะครับผมพับประมาณอันเล็กๆนี่ครับ แล้วผมผิดพลาดไป นะครับผม ปึ๊บปึ๊บ เยอะ พับปีก พับหัวมันนะครับสองด้านเลยนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ กางออกนะครับท่านผู้ชมจะเห็นรอย แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามแบบนี้ครับ พับเลย พับประมาณสองข้างแบบนี้ครับ ให้มันเท่ารอยนะครับที่เราพับนะครับ แล้วเราก็ พับมาอีกนะครับ ว้ายแสง นี่ครับ แล้วเราจะ หลวดพับมาประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็เอา อันนี้ไปล็อกมันนะครับผม ได้ไงเนี่ยมัน อ่าฮะลืมไม่ใช่ ต้องมาสูงสุดนะครับ แล้วพับแบบนี้ครับ พับแบบนี้ครับผม เลยเส้น ยิบ แล้วก็ เอาอันนี้เป็นตัวล็อกมันนะครับ เอาอันนี้มันน่าเห็นไหมเนี่ย แบบนี้ครับ แล้วก็พลิกด้านมานะครับผม พลิกด้านแล้วก็พับจรวด นี่ครับต้องเอาเส้นตรงกันนะครับ ขอบชนขอบ นะครับ นี่ครับแบบนี้ขอบชนขอบ ชนไม่ใช่ พล เหมือนลุงพลเลย นะครับ แบบนี้ครับผม ก็จะได้จรวดแบบนี้ครับแล้ว แบบนี้ครับผม นี่ พับปีกให้มัน ตั้งตรงนะครับพับแบบนี้แล้วก็พับตั้งนะครับ แล้วอาวุธเสริมนะครับมัน ปึ๊บ จะไม่มีใครมองเห็นแบบนี้ครับ เพราะว่าคิดว่ามันเป็นรอยยับไงครับ เขาคิดว่าเอาไปแข่งกับเพื่อนนี้บินนานชนะเลยนะครับ ผม ก็พับหัวมันนะ แบบนี้นะครับแล้วก็ แสง แบบนี้ครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็พับมัน ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็จะได้แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด ไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ